สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวเมืองอุบลทั้งที เมนูที่ขาดไม่ได้ก็คือก๋วยจั๊บญวน วันนี้เราจะมาทานก๋วยจั๊บญวนกันค่ะ เราสั่งไปแล้วนะคะเมนูของเรา ก๋วยจั๊บญวนหมูเด้ง
มาแล้วนะคะ อาหารของเราแบบชามใหญ่มาก
อาหารของเรามาแล้ว ขอชิมน้ำซุปก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง พอชิมน้ำซุปเสร็จแล้วก็ปรุงเพิ่มก่อนค่ะ ใส่พริกผงลงไป ใส่พริกผงเสร็จแล้วก็ขอใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลกันก่อน อ่า ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วเหลือบไปเห็นพริกเผา ก็ใส่พริกเผาอีกนิดนึง เพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับก๋วยจั๊บของเรา อ่า เสร็จแล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ คลุกเคล้าเสร็จแล้วอ่าชิมอีกรอบหนึ่งแซ่บหรือยัง อ่า ถ้าแซ่บแล้วลงมือรับประทานกันได้เลย ขอชิมหมูเด้งก่อนนะคะว่าอร่อยไหม นุ่มสมคำล่ำลือไหม ทุกคนหมูนุ่มมาก อ่าชิมหมูเสร็จแล้วขอชิมเส้นก่อนนะคะ เส้นแบบเหนียวนุ่มจริงๆ เป่าก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำร้อนลวกปาก ดูจากควันค่ะ สดๆร้อนๆ ยกลงมาจากเตาเลย เฮ้ยทุกคนมันอร่อยมาก มาอุบลต้องมากินก๋วยจั๊บเมืองอุบลนะคะ กินก๋วยจั๊บไปด้วย ดูวิวสองข้างทางไปด้วย ร้านเราอยู่ตรงหัวมุมพอดีนะคะ แล้วก็จะเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมา ตอนนี้กินข้าวเช้ารอเวลาไปเยี่ยมคุณพ่อนะคะ เขาให้เยี่ยมเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา เพราะทุกอย่างอยู่ในความดูแลของคุณหมอและพยาบาลทั้งหมด เขาปล่อยให้เราเยี่ยมได้แค่เวลา หนึ่งชั่วโมง เท่านั้น แล้วก็กินข้าวรอ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปที่พักไปนั่งทำงาน เพื่อรอเวลาเข้าไปเยี่ยมคุณพ่อนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง วันนี้เราน่าจะได้กินข้าวคาบเดียว เพราะว่าคาบเที่ยงกับคาบดึกเราน่าจะกินโปรตีนแทนนะคะ ไปค่ะ ทานข้าวกัน ชามใหญ่ขนาดนี้ทุกคนว่าเราจะทานหมดไหม แบบชามใหญ่จริงๆนะคะ ชามนี้ราคา ห้าสิบบาท แบบอย่างใหญ่ เราเป็นคนที่กินข้าวไม่เยอะด้วย แต่ได้ลองชามนี้ลงไป อิ่มถึงมื้อดึกเลย กินไข่ไปด้วยค่ะ ไข่แบบ ไข่แบบลาวา ละลายในปาก กินไปเรื่อยๆค่ะ กินจนกว่าจะหมด มาดูซิว่าชามใหญ่ขนาดนี้เราจะกินหมดไหม ไปกันค่ะ ทานก๋วยจั๊บญวนกัน ทุกคนเราทานหมดแล้ว หมดเลย เกลี้ยงเลย หมดแล้วค่ะ ชามใหญ่มากเลยค่ะ หมดแล้ว เสร็จแล้วมาต่อด้วยน้ำหวานกันค่ะ วันนี้เมนูน้ำหวานของเราเป็นชาไทยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องแฮ็กเกอร์(ณัชพร)ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ตอนนี้อยู่อุบลแวะมาทานข้าวเช้านะคะ
สวัสดีค่ะ
กับข้าวกับ